Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just
โอเคผมขอกลับสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผม PETCHXYZ แล้วนะครับนี่ก็อยู่เกม One Piece Fighting Path นะครับผมนะก็จะมาเริ่มซีรีส์ใหม่เลยแล้วกันนะครับ ตั้งแต่เอ่อเปิดเนื้อเรื่องให้ลองเลยนะครับ ตั้งแต่เอสสู้กับอาคาอินุไปจนถึงลูฟี่หาพรรคพวกคนแรกจนไปเรื่อยๆ จนไปแบบรีวิวตัวละคร พี วี พี อะไรไปเรื่อยเลยนะครับดูผมลงทุนโหลดมาเล่นใหม่เลยครับ ตอนนี้เวลาห้าทุ่มแล้วนะครับ เออผมลงทุนมากนะทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูฉากแรกกันก่อนดีกว่าคือฉากที่เอสปะทะกับอาคาอินุนะครับใน อี พี นี้เป็น อี พี แรกเนาะเริ่ม อี พี แรกกันใหม่เอ้ยเป็น อี พี สองแล้วกันนะครับ สำหรับเป็นอ่าเป็น อี พี แรกแหละนะครับสำหรับการเป็นฉากเนาะเออเป็นฉากการต่อสู้กันแล้วกันนะครับเป็น อี พี แรกนะครับ แล้วก็เป็นฉากเดินเนื้อเรื่องเอาง่ายๆคือฉากเดินเนื้อเรื่องเป็น อี พี แรกนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยผมต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับนะอาจจะเป็นเสียงพัดลมบ้างนิดหน่อยก็ต้องขออภัยเนาะนะครับโอเคนะครับก็มาเจอกันเลยแล้วกันนะครับในเนื้อเรื่องแรกเนาะก็ตอนคือ เนื้อเรื่องของเกมนะครับ เป็นเนื้อเรื่องของเกมเป็นเนื้อเรื่องแรกนะครับเป็น อี พี แรกก็คือ เอสปะทะอาคาอินุนะครับเนื้อเรื่องที่สองก็จะเป็นน่าจะเป็นโซโลเนาะตอนลูฟี่หาเป็นโซโลนะครับเนาะก็ ขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับไป อ่าโอเคมาถึงก็มารินฟอร์ดครับผม เอส นะฮะอยู่ในมารินฟอร์ดแล้วนะครับ เอส โดนจับอยู่นะครับผมเนี่ยเพลงมาด้วยนะครับ ลิขสิทธิ์ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์มาแล้วครับลูฟี่น่าจะลงมาแล้วครับ อ่ามีเรือลำหนึ่งมาก็เป็นพวกลูฟี่นั่นเองครับผมโอเคเดินมาภาพอย่างสวยอย่างกับภาพในอนิเมะมาเลยนะแต่ไม่ใช่ภาพอนิเมะนะดูมากับ the gang ของเขาครับ the gang มารินฟอร์ดของเขาครับเออไม่ใช่ดิ the gang อิมเพลดาวนะครับ the gang อิมเพลดาวผมนะโมเรียครับโดฟามิงโก้ครับผมคูมะครับผมบาโทโลมิวคูมะครับ อ่าชายชาตรีมนุษย์เงือกกินเบนะครับส่งลูฟี่มาฉันต้องช่วยเอสให้ได้เฮ้อนะครับแล้วก็ย้อนอดีตนิดหน่อยฮะ เออย้อนอดีตนิดหน่อยครับ เจอโซตาเตโอเอโอ มีเพลงด้วยบอกว่าข้าพี่ชานว้าฮาคิราชันมาเลยลูฟี่อยากช่วยเอสก็ผ่านฉันไปให้ได้สิปูถอยไปเฮ้อ เฮ้อ นี่ไงเงาพิฆาตหนวดขาวนี่ไงนกนะครับแล้วก็ดาบของชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับพลเอกคุซันครับผมสู้กับอ่าไดมอนด์โจดครับผมนะขายเอสออกมาได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเออลูฟี่ขายออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอส come back is real motherfucker ภาพอย่างสวยนะครับคืออันที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้มาทำตอนเล่นตอนนี้เนาะมาทำก็คือตอนสู้แล้วเลยตอนแบบเปิดเนื้อเรื่องมาประมาณเวลห้าเวลหกแล้วคือผมไปฝึกไปอะไรมาก่อนที่จะมาทำคลิปไงนะทุกคนนะเออนี่ก็ได้เล่นแล้วนะครับอ่าได้มาเลยนะครับผมมานะครับ ตีมาให้ผมตีมานะนี่หมัดอัคคีไปดิเพื่อนหมัดอัคคีไปดิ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 เฮ้ยมีมีดอทนะครับมีดอทเหมือนเดิมนะครับผมปรับซื่อนะครับตีตีหน้าซื่อไม่รู้เรื่องก่อนเลย <laughs> เล่นไปแล้วกูตีหน้าซื่อไม่รู้เรื่องก่อนแล้วกันนี่ไงต่อยต่อยไปดินะครับตอนนี้ก็เป็นตัวที่คนตามหาเยอะที่สุดนะครับในเอาไว้เล่น พี วี พี เนาะกับดันดันในเรื่องครับดันดัน พี วี อี นะครับเออฟาร์ม พี วี อี นะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะโกงนะครับ อ่ามีมีปืนปืนอัคคีมาแล้วนะครับปืนอัคคีปัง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 หิ่งห้อยอัคคี ตบปุบ หิ่งห้อยอัคคีหรือตุ๊กตาเพลิงวะนะเมื่อกี้น่าจะหิ่งห้อยอัคคีมั้งนะครับเออหิ่งห้อยอัคคีแหละนะครับหรือว่าตุ๊กตาเพลิงวะ นะครับมัดอัคคี บักเรียบร้อยครับผมล่วงไปดิโคตรแรงนะครับเป็นตัวที่คนต้องการมากที่สุดนะตอนนี้เลยนะครับผมเออนะฮะ มาแล้วไคนุมาแล้ว แกน่ะ หนวดขาวแกน่ะเป็นแค่ชายโจรสลัดที่แพ้ให้กับโรเจอร์เท่านั้นแหละ โจรสลัดหลงยุคฉันจะไม่ให้แกหนีไม่ได้หรอกน่าโธ่เอ้ยโจรสลัดหลงยุค เป็นแค่โจรสลัดที่พ่ายแพ้กับโรเจอร์ มัดแบ็กบ้าบัง บังบัง ว่าอะไรกูเนี่ยชิบหายนะครับนี่เรียบร้อยไปดิ นี่แกว่ายังไงนะแกดูถูกพ่อของฉันนั่นเหรอ เฮ้ยโกรธเป็นฟืนเป็นไฟครับผม แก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 เป็นแค่ลาวาจะมาสู้อะไรนี่ไง สายโลเกียที่แข็งแกร่งที่สุดนี่ไงอุ้ยอุ้ยตายตายตาย สายโลเกียที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็คือแมกมานั่นเองนะครับผมนะเออหิ่งห้อยอาคี นี่ไงหมัดอาคี อุ้ยต่อยไม่โดน หมัดอาคี บักเรียบร้อยไม่โดนครับไม่โดนครับดอนออกมาก่อนครับดอนออกมาดอนออกมาครับผมนะหมัดอาคี แล้วก็ต่อยอาคีครับผมเออทะลวงหน้าอาคีไปดิปืนอาคี ตุ๊กตาเพลิงชัว สรุปมันตุ๊กตาเพลิงหรือหิ่งห้อยอาคีวะ <laughs> ลืมลืมนะฮะ ขออภัยนะครับถ้าลืมนะครับมัดอาคีพุ่งทะยานชัวแตกครับเกาะแตกครับเกาะแตกครับหมัดอาคีหมัดอาคีเสยหน้าแล้วหมัดอาคีต้นฉบับบักครับผมนะปืนอาคีปัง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 หิ่งห้อยอาคี ไม่โดนเลยหมัดอาคีดอนออกมาครับผมเสยหน้าอาคีไปดินี่ไงมาดิมาดิ ดอนออกมาครับผม หมัดอาคีเราใกล้มาแล้วหมัดอาคีเราดอนออกมาอีกรอบดอนออกมาอีกรอบ ดอนออกมาอีกรอบครับดอนออกมาอีกรอบครับปืนอาคีปัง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 หมัดอาคี ตุ๊กตาเพลิง เสยอาคีหมัดอาคีต้นฉบับ บัก หมัดอาคีต้นฉบับ มาเลยอาคาอิโนะ เออฮ่าหนวดขาวเป็นแค่โจรสลัดที่หลงยุคเท่านั้นแหละเป็นไอ้แค่ขี้แพ้ม่านอาคี อ้าวยังยังไม่ถึง ปืนอาคี ปังฉันเป็นโจรเอ้ยฉันเป็นผลอ่าฉันเป็นสายโลเกียที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นแค่ไฟยามีอาน่าอะไรมาสู้กับแบ็กมาที่แข็งแกร่งที่สุด มาเลยอ่า ม่านเพิง อ่าโดดออกมาครับผมโดดออกมาครับ หมัดแม็กมาหมัดอาคี ตูม แล้วไงต่อ แล้วไงต่อครับผม อ่าก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจากตัวลาไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมไว้เจอกันในเรื่องต่อไปนะครับไปแล้วนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม